นี่ค่ะค่านี้เพิ่นก็ถือดีดีจ้ะ เลขรถเรา
ขายไปขายมาตกทุนกับความไม่ไหว
เก็บภาพสวยๆฝาก FC เนาะค่ะเนาะซึ่งจะได้ตัวเลขตัวดีไปเป็นแนวทางกันจ้ะ
หลายคน
หลายอีหยังก็เต็มมือบ่อยาก FC เอ้ย
พี่น้องมา
ฟันดีบ่จะให้เลขลูกไปแล้ว
ผมกับฝันเพื่อนก็บอก
ฝันดีอยู่
เพิ่นสิว่าบอกเนี่ย
คักแล้วแม่นบ่แม่
เออ มันก็สิถือกันกับยอดผ้าป่า
ยังใส่ไหวงวดที่ ออก177อะมาเลี้ยงใส่
อันวัด
แบบ
ไล่
อัน
เดียวกันเลยมันบ่
เออ
นี่นะวัดบ้านสูงย่างวัดอัน
ที่บอกตามตัวตรงๆเลย
วัดใหม่เพิ่นนี่นะ
ยอดผ้าป่าเพิ่นบ่แม่
เออเออยอดผ้าป่าเพิ่นพร้อมยังว่าซื้อไว้แล้ว
งวดหาหนึ่งนั่นโอ้ยมัน
เพิ่นก็มาทอดผ้าป่ามื้อก่อนนี่ว่ามื้อออกพรรษา
ใจที่ให้เต็มที่คือบอก
จ้ะ
ก็เพิ่นก็ได้40คือกัน
ไปเนาะ
คือจังงวดนั้นผมได้เลขมาหาเก้า
เอาคักแล้วเด้เนาะแม่เนาะหนูก็สิจัดหนักเลย
เอาอาจารย์เบิ่มอันนี้ห้ากรนี่27คัก
ย้ายอยู่ตลาด
อืม
ๆเพิ่นบอกนะ
จ้ะ
งวดผมได้สาม
ซื้อให้มันเป็นเงินด้วยสัตว์
ย้ายว่าหน้า
อยู่บ้านบ่ซื้อบาทสิไปซื้อบ้านทงบ้านทงว่า
อุทิศบอกเลขมาจักตัวใดจำบ่ได้คือบ่ขอเบอร์โทรนำเรามาว่าซั่นดอก
372 327ไม่ขายว่าซั่นเขาว่า
โทรหาเรา
เลยสิได้แห้งบ่เศร้าจักเที่ย
เบอร์โทรก็บ่ได้ขอมา
แต่ว่างวดนี้ก็คักแล้วเนาะแม่เนาะ40เท่าเนาะแม่เนาะ
เราเรียกกันที่ว่า
งวดนี้ก็ว่า 40
จ้ะ
เจ้าบอกมานั่นลืมบ่ได้โอ้ยมันก็แล้ว
คุณยายก็ฝันดีแล้ว FC เด้อคุณยายก็บ่เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะมายืนยันแล้ว
จ้ะ
ยังบ่เสียใจ
ยืนยันจากปาก FC เนาะค่ะเนาะ คุณยายกอกเขานี่ล่ะคุณยายกอกคนบุญนี่ล่ะค่ะคนดวงดี
หนึ่งแล้ว
เต็มเต็มเลยเนาะ
บาทที่นี่ออกงวดที่ออกกัน71นี่บอกไปซื้อ177เด้อฝันว่าเขามาบอก177แล้วไปซื้อได้77กับ177
โอ้ นี่
วันนี้ฝันได้632
งวดนี้ได้แล้วโอ้ 632ฝันว่าจังไดพอเราสู่ลูกฟังกันนะพอ
ฝันตั้งแต่ตอนงวด ฝันว่าเขามาบอกเป็นตัวรถเลยย้ำไหนก็ได้บ่ได้มีปัญหาดิ
พุ่มที่เฮานี่แหละแม่นบ่พอ
เออ
โอ้แสดงว่าเพิ่นคักอยู่ที่นี่เนาะ
งวดที่เขา มาบอกกันเลขร้อยหนึ่งกันที่ได้รถปิกอัพกันมาบอกเลขร้อยสิเหรอ
โอ้ขั้นนั้นแม่นบ่พอ
เออ มาบอกหาหนึ่งก็บอกหาหนึ่งนี่เหรอ งวดวันหนึ่งบอก177 177มันก็ออก71เนี่ย
มันก็ถืออยู่ได้เหรอพอ
เราบ่ซื้อสองตัวสลับไม่ได้ย้ายไปซื้อ177กับซื้อ77นั่นล่ะ
แต่ว่าได้ยินย่ายเว้าแล้วพวกผมก็เลยมานํถามพอเพิ่นฝันแล้วว่าซั่นแต่ว่าจักตัวใดว่าซั่นลูกก็เลยนํมานี่แหล้วมันว่าอยู่สวนบักแตงด้วยนํไปมึงดูว่าซั่นแต่ว่าส่วนมากมันสิออก
63
สามตัวเลยที่ขันเว้าพื้นเพิ่นเว้าเพิ่นฝันได้เป็นตัวขันผู้หญิงมาบอก
แม่น เนี่ยผู้หญิงมาบอก เด้อ FC เด้อ นะคุณยายมาเก็บบักแตง พี่พิมพ์ซื้อบักแตงนะคุณยายเมื่อ
ทงแท้ด้วยนี่
หยุดนอนอยู่นะ30 ปีแล้ว
แต่ว่าน้ำหาโอ้ก็น้ำหายากแต่น้อยพอข่อยนี่ไปอยู่ไสเนาะมาเฮียนห้องว่าซั่นพ่อที่ห้องก็บ่เห็น
นี่แหละจ้ะ นี่แหละ
ว่าพื้นว่าฝันนั่นแม่นอยู่ แต่ว่าหัก เอาบ่เป็นซื่อๆย้อนบ่แม่นคนมันบ่มีทุนว่าไง
พอบ่เป็นคนเล่นเลขบ่ จ้ะ
นี่ละมีก็สิมีงวดนี่ละอีพอ
คันมีทุนคือหมู่นี่ห่วยรวยแล้วเดี๋ยวนี้
632
ค่ะ คุณตาก็ให้เรียบร้อย คุณยายก็ให้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ แม่กอกเฮาบ่เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะ แม่กอกก็ยืนยันเลข 40 ตัวเก่าจ้า เอฟซีก็หาซื้อไว้เลยเด้อค่ะเด้อ บ่เปลี่ยนแปลงจ้า แม่เฮาฟันธงแล้ว พุ้นน่ะ บ่อยู่บ่เซาจักเทื่อ ขยันขนาด เก็บภาพสวยๆ ฝากเอฟซีเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะ เอฟซี อยู่ไฮ่อยู่นา อยู่ท่งอยู่ท่า บ่ได้อึดบ่อยาก ใส่ลอบใส่ไส้ มีหยังก็ใส่มากินจ้ะ
บ่เมาบ่เลิกกันได้ไหม
บ่ได้ซื้อบ่ได้หยัง
นั่งมือตื่นเช้า
ผักมีสี่ใบก็ได้เก็บมาจ้ะ
มี
หยังก็เก็บติดไม้ติดมือมาเนาะค่ะเนาะ พอได้กินได้อยาก
พ่อหยังเพิ่นอยู่บ้าน เฮาอยู่บ้านที่อยู่วัดป่า เพิ่นไปซื้อเนื้อย่างเฮียนดีดีเด้ เทื่อละ 8 โล 9 โลเลย
นี่ค่ะ หวาย หวายก็อยู่ท่งอยู่สวนเรานี่จ้ะ มีหยังก็ตัดมาไว้ตะแกรง พี่น้องมาก็บ่อึดแนวกินแนวอยาก
ได้ล่าเดือนหนึ่งบ้านไป
ทั้งไก่ทั้งเป็ด บ่อึดบ่อยาก ลูกกระเจี๊ยบไปแล้ว
ฝันดีอยู่
เพิ่นสิมาบอกเฮียน
คักแล้วแม่นบ่แม่
มันก็สิถืกกัน
ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ให้เป็นแนวทางเด้อ เอฟซีเด้อ แต่ว่างวดนี้ก็คักแล้วเนาะแม่เนาะ 40 เท่านั้นแม่เนาะ
งวดนี้ก็ว่า
เจ้าบอกมาน่ะ
คุณยายก็ฝันดีแล้ว เอฟซีเด้อ คุณยายก็บ่เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะ มายืนยันแล้ว ยืนยันจากปาก